สวัสดีครับ ผม k bank proshop นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ City นะครับ 1.0 Turbo RS นะครับ ติดตั้งกล้องหน้าช่วยจอดนะครับ นี่จะเป็นสวิตช์ P นะครับ อันนี้จะเป็นจอเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของกล้องมองหลังเดิมก่อนนะครับ กล้องมองหลังเดิมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเข้าเกียร์ R นะครับ ปรับมุม 3 ระดับใช้งานได้ปกตินะครับ ใส่เกียร์ D เดินหน้านะครับ จะเป็นกล้องหน้าให้แบบนี้ 10 วินะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมากดเนี่ยนะครับ ตรงสวิตช์ตัว P นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอเขาดับไปก่อนนะครับ กดตัว P นะครับ แบบนี้จะติดค้างตลอดนะครับ กดอีกทีหนึ่งดับนะครับ หรือว่ากดค้างติดตลอดแบบนี้นะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็ยังกลับมาเป็นกล้องหลังให้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะดับรถนะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของกล้องหน้ากันนะครับ กล้องหน้านะครับ ก็จะอยู่ตรงโลโก้แบบนี้นะครับ เป็นโลโก้ Honda นี่นะครับ คันนี้ลูกค้ามาจากสุโขทัยนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ ในส่วนของพับกระจกเปิดระบบ Walk Away นะครับ ปิดประตูนะครับ เดินทางรถนะครับ แบบนี้นะครับ รถก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ เราไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ เวลาเราสอดมือไปนะครับ ตัวกลางก็ยังกลางให้เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวปิดประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ล็อกอัตโนมัตินะครับ งานติดตั้งรูปแบบปลั๊กตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามทางเราเข้ามาได้ วันนี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ